โอเคครับทุกคน วันนี้เนาะผมก็จะใช้เป็นชุดลำปลาใหญ่นะครับชุดนี้ นะครับ น้ำหนัก2กิโล2ถุงนะครับเป็น4กิโลนะครับ ตามด้วยตัวนี้ เชื้อผงเหม็นบูดเป็นหัวเหยื่อนะครับตัวนี้เป็นมะพร้าวตากแห้งกับมะขวิดตากแห้ง อ้าวผิดจุดครับผม <laughs> ตัวนี้เป็น ปลากินพืชอาหารปลาดุกนะครับตัวนี้เป็นลำหมักนะครับ โอเคกับตัวนี้เป็น หัวเชื้อผงเหม็นบูดปลายี่สกปลานิลนะตัวนี้เป็นมะพร้าวตากแห้งกับมะขวิดตากแห้งตัวนี้เนาะโอเคครับตามด้วย ไผ่เขียว1ถุงนะครับตัวนี้เป็นไผ่เขียวมะพร้าวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับตามด้วยตัวนี้เลย นะครับ2กิโลนะครับ ลำปลาใหญ่อีก1ถุงนะครับเป็น4นะครับ ลำปลาใหญ่4นะครับทุกคนตามด้วย หัวเหยื่อเหม็นบูดนะครับตัวนี้ นี่ครับทุกคน ตามด้วยหัวเชื้อผงปลายี่สกปลานิลนะครับตัวนี้เป็นมะพร้าวตากแห้งกับมะขวิดตากแห้งนะครับ
เลยไม่ต้องปิดหรอกเดี๋ยวพี่มันเอง อะไร ไม่ค่ะ มันจะอ้วกทำไม ไม่เปิด
ตามด้วยไผ่เขียวนะครับขนมปังไผ่เขียวเนาะให้ ปลาสับสนนะครับตอนเราเกี่ยวไส้ไก่เขียวเข้าไปนะ โอเค
พี่ได้ผ่านไหมไม่ได้มาฮะ
ไปแล้วไปแล้วครับ โดนแล้วครับทุกคนโดนแล้วโดนแล้วหนึ่ง โดนครับทุกคน โอ้ปลานิล สวยสวยสวย โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อะไร ปล่อยมันสิ
มี7-8 ขีดแน่นอนโอเคครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมมีเช่นเคยเนาะชิมครอบครัวตกปลาเหยื่อเหม็นบูดกับลำปลาใหญ่เนาะ วันนี้ผมพาทุกคนมาที่คลองตอนนะครับหรือห้วยแมงนะครับทุกคน หมายที่ผมมานี่ก็เป็นหมายกกดูนะครับของลุงเก๋นะครับโอเคเมื่อกี้ก็โดนปลานิลเป็นหนึ่งนะครับกับน้องอ้ำนะที่มาด้วยกันนะครับโอเคทุกคนโอเคครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาตก ปลานวลจันทร์นะครับปลานิลแล้วก็ไม่แน่เราอาจจะโดนปลายี่สกใหญ่นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับทุกคนไปครับ โดนครับทุกคน จริง หมายเดียวโดน โดนครับทุกคนโดนครับ มีไซส์ตัวนี้ อาจจะเป็น ไม่นวลจันทร์ก็ปลานิลนะครับทุกคน
อยู่สุกหล่อแล้ว
บอแมนบอแมน ไม่นวลจันทร์ก็นิลครับทุกคน โอ้นิลใหญ่เหรอ นวลจันทร์ครับนวลจันทร์ครับ เดี๋ยว มาแล้ววะ นี่ โอ้ยเดี๋ยวที่สาม โดน เม็ดโฟมหรือเปล่า อ๋อตัวนี้โดนเม็ดโฟมครับทุกคนนะ โอเคครับทุกคนนี่เป็นนวลจันทร์เนาะ น่าจะมี ไซส์2 โลนะครับ2 โลขึ้นไปนะฮะผมใช้12นะเป็นขอกว้างๆหน่อยนะครับส่วนมากนวลจันทร์มันจะเกี่ยว บริเวณนะครับตรงจมูกนี่นะครับตัวนี้นะเห็นไหมครับทุกคนนะจะเกี่ยวตรงนี้นะครับ แต่ขอบนของผมเป็นไส้ไก่นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นลำปลาใหญ่นะครับ ลำปลาใหญ่หัวเชื้อเหม็นบูดนะครับ ตัวนี้ นะทุกคน เดี๋ยวดูน้ำหนักกันครับ โอเคตัวนี้2 กิโล 1 ขีดครับทุกคน นะครับ 2.1 นะตัวนี้ทุกคนสวยงามครับทุกคนไปดูกันต่อครับ
นี่คิมคอมไปทางไหนนี่เหรอ
นี่ขวางไว้ตรงนี้
เดี๋ยวกัน โอ้
กิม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 เอากิม
โดนโดนโดนครับทุกคนโดน โดนโดนโดนจริงๆ
โดนแล้วโดนกิมโดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วเอา
โดนแล้ว
เดี๋ยวเลย ยัง
โอ้โหยังพูดแล้ววะ
โดนครับทุกคนโดน
ว่าเร็ววะ
เป็นปลานิลเนาะ
เดินเติบไปเลยพวกเรา
ที่ตักเขาเนาะ
เดี๋ยว
นี่นี่เอานี่เอานี่นี่
นี่แหละนี่แหละ ยิ้มข้าวเพื่อนยิ้ม
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอาเพ วันจันทร์
โอ้ปลานิลครับทุกคนนิลใหญ่ครับทุกคน
วันนี้ใหญ่
โอ้กำลังจะเปิดเบียร์เลย ว้าว
โอ้โหกว่า
มาครับตัวนี้เป็น นะทุกคน ตัวนี้ไส้ไก่นะครับทุกคนตัวนี้เม็ดโฟมเนาะตัวนี้เป็น มันหมักเขียวนะครับตัวนี้มี 1.485 นะครับ 1.5 นะครับทุกคน นะครับ 1.485 นะ มีมันหมักเขียวตัวนี้ไส้ไก่เขียวนะทุกคนตัวนี้โฟมเนาะตัวนี้เป็นมันหมักเขียวนะ ครับ นี่นะ ครับมันหมักเขียวเนาะ โอเคครับทุกคนมาครับ มันหมักเขียวทำงานแล้วไปครับทุกคนไปดูกันต่อเนาะ ไก่เข้าไก่เข้าทุกคนก็ปากไก่เข้าปากไก่เข้า โดนครับทุกคนโดน ปากไก่โดนไอ้ไก่ทุกคน กำลังนะ เออ
ไปแล้ว
น้อยกี่ไว้ตรงนี้ไหม ไปข้ามแขน
โอ้ไหวลิบ
วับ วับยอมแล้วก็มา ตี
เฮ้ย
ตีดูสายแป๊บเดียวเองจริงๆนะ โอเค เป็นป่าครับเป็นคลื่นอีกแล้ว นะทุกคน สวยงามครับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักกัน เท่าไหร่เนี่ย ว้า 2.1 ครับ ตัวนี้นะ 2.1 ครับทุกคน 2.195 อ่ะ 2.2 แล้วกัน สวยงามครับมาแล้วเป็นคลื่นอีกแล้ว สวยๆครับทุกคนไปดูกันต่อ โอเคครับทุกคนโดนของใหญ่ขึ้นแล้ว
เข้า
ไหน
ไหนวะไหนวะ โอ้ยไปดิเจ๊
เอ๊ะระวังหัวลงให้แล้ว
เฮ้ยพี่ทำให้ โอ้
ไม่ อ๋อนวลจันทร์กินติดข้าง มา ดูสิโดนอะไรโดนสิโดนอะไร
มัน
ฮะถ้าโดนมันหมูนี่3 ถุง 50นะครับทุกคน
มันล้วน
เฮ้ยมันโอ้มันเอียงข้างมา มันโดนโฟมโดนโฟม หรือว่ากินมันหมู
มัน
เฮ้ย
ผมอยู่บน
มาแล้วครับนวลจันทร์กลางคืน นะครับทุกคน
หลาขึ้นฝั่งเลย
เอาอ้ำลุย เฮ้ยซบโดนแล้ว
ไปทางไหนทีเนี้ย เดี๋ยวพ้นเลยพ้นคลิปออก
โอเคดูสิดูสิดูสิกินอะไรกินอะไรดูก่อน ไง
มัน
มันหมากเขียวบอกแล้ว หมูเจ้าอ่ะขว้างโฟมกันหมดวันมันบ่กินดอกนี่มันต้องกินมันหมากเขียว โอเคครับทุกคน
ทำมัน เฮ้ยทำมันเอาผมของมาได้เหรอ อืม แล้วจังหวะนี้
โดนแล้วครับทุกคนไอ้กายครับไม้เดียว ไม่ถึง5 นาทีครับทุกคนตีไปเมื่อกี้เนาะ โดนเลย โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่นี่ใหญ่นู่นโดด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 นู่น โดดครับโดด ให้หมานจังครับนี้ เดี๋ยววันนี้ดูเทคนิคการตกปลากายกันเนาะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับทุกคน โดดอีกแล้วโดนอีกแล้วนู่น
สายสายสาย
โอ้ยโดนครับทุกคน นะฮะ ตัวที่สองมาแล้วปลากาย หมายแรกหมายเดียวฮะ วางเลยโอ้โอ้โอ้ โอเคครับทุกคนเดี๋ยว เรามาดูน้ำหนักกันเนาะเมื่อกี้นะครับผมใส่ ลูกปลาเข้าไปนะครับ ตัวนี้ได้ปลากายเลยตกปลากายกันนะครับเป็น ลูกปลาตะเพียนน้อยนะฮะ แล้วก็ ต่อตรง นะครับ กิ๊บลูกหมุนนะครับต่อตรงตะกัวนะครับ ช็อกโกแลต40นะครับ นี่รอยฟันอาแตงดูรอยฟัน จะมีรอยฟัน ฮะ ตัวนี้ก็กลืนลงท้องเลย นะครับกลืนเลย นะกลืนลูกปลาเข้าไปนะครับทุกคน มาดูน้ำหนักกันครับทุกคนน่าจะมี โล6โล7นะหรือเกือบ2โล
นั่นอ้ำ
น้ำหนักที่ชั่งก่อนตาย ไอ้แม่งบอกขึ้นว่ะ ไปปิดไหนกันได้ไหม ผมสั่งตอนนี้ยี่ไผ่เลยตากน้ำแล้วเออเลยตากฝนเปียกแล้วเออเลย มาละมาละ ถ่ายไว้แหละเดี๋ยวพี่ตัดออกเอง โอเคมาแล้วทุกคน น้ำหนักที่ชั่งก่อนตายนะตัวนี้ โอ้ย 1.74 1.735นะครับ ตัวนี้นะ1 กิโล 7 ขีดนะครับ สวยงามครับทุกคน สวยๆครับทุกคน โอเคครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะที่กกดูห้วยหยวกครับทุกคน ก็เมื่อคืนก็ผลงานโอเคครับทุกคนมีนวลจันทร์นะครับมีปลากายนะ เข้ามากินเหยื่อกันเนาะเมื่อเช้าก็มีปลากายเข้ามา1ตัวนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ก็ไปดูกันต่อนะครับ ก็ ปลากายวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะใช้กระสือ นะครับ2 เซน2 เซนครึ่งนะครับ หาลูกปลากายนะครับทุกคน ประมาณนี้เนาะสำหรับปลากายวันนี้นะ ส่วนเป็นปลาอย่างอื่นผมก็ใช้เหยื่อเหม็นบูดเหมือนเดิมนะครับไส้ไก่มาเขียวมันมาเขียวนะครับทุกคน โอเค ครับเดี๋ยวไปดูกันต่อครับทุกคนไปลุยกัน ไปครับ ปล่อยมันไปนะปล่อยได้หรอปล่อยได้หรอ ปล่อยแล้ว
บ่ปล่อยครับ
ปล่อยหรอ
บ่ปล่อยบ่ปล่อย
ส่งมันไปส่งมันไปส่งมันไป
ตรงนี้
ส่งไปส่งไปส่งไป โดนเหรอ
อ้าวดูเขา
อยู่แล้วโดน อยู่
วิ่งเลยนะ
โดนแล้ว ขึ้นอยู่นี่ปากไก่หรือไม่
เฮ้ยขาด
เฮ้ย พลาดเหรอ
ขอ
ว่าแล้วตายป่าตัวนี้ได้ลอยแล้ว
เว้ย
มาดูสิ หักชกรีบอย่างเดียว อย่าไปใช่เลยขายรีบโอเคครับทุกคนเมื่อกี้มีปลากายนะครับเข้ามากินเหยื่อเนาะ แต่ น้องอ้ำนะครับน้องเขาใช้เป็น PE 20นะครับ เล็กเกินไปนะครับเนาะ ถ้าจะให้ดีต้องเป็น ช็อกโกแลต40นะครับ จะสวยงามมากเนาะตัวนี้ที่ผมใช้อยู่ช็อกโกแลต40เป็น PE 20จะขาดนะครับเพราะว่าปลากายมันจะมี คีบลงด้านข้างนะครับ สามารถตัดสายหลีดได้เนาะตอนที่เขากระโดดขึ้นมานะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับต้องเปลี่ยนเป็นช็อกโกแลต40ซะแล้วนะครับโอเคไปดูกันต่อครับโอเคครับทุกคนตัวนี้เป็น นะครับปลาตะเพียนน้อยนะครับตัวนี้เป็นเหยื่อล่อปลากายเนาะที่เราจะมาทำเหยื่อล่อปลากายกันโอเคครับทุกคนไปดูนะ โอเคครับทุกคนไปดูกันครับ โอ้ยดิ้นรัวแล้วกู
ให้น้ำมันต่ำๆ
ไปแล้วปลากายปลากาย ไปแล้วทุกคนทุกคนทุกคน
ไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ววิ่ง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว คืนไม่คืนไม่คืน ไม่คืนไม่คืนไม่คืน
ลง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 
ดึงออกดึงออกดึงสายออก
ใส่ลาบ
เดินไปคุย
เดี๋ยว
คืนเนื้อ
รอก่อนรอก่อน
ดึงสายออกไอ้คิมดึงสายออกนะ
ไปนะ
เนี่ยสายใหญ่ไม่เห็นทีละ
อยู
มันค่อยจะปล่อย
่ อยู่
ถ้าเป็นสายน้อยนะ เนี่ยเดี๋ยวต้องใส่หลังนี้ถ้าใส่หลังนี้ตายไปแล้วเนี่ย
นั่นนะอยู่แล้วนะ
อยู่ไหม
อยู่ลงสับแล้ว ปักเรียบร้อยมาดูนอกกระเท้า
ลอง บ่เสียหาย บ่เสียหายยัง ไหนๆก็ไหนๆบ่มี
บ่มี ไปแล้ว
ไป
<laughs> ปล่อยฮะ
โดน
โดนบอกแล้วอยู่
โดนสิ เออ
อยู่ไหนอยู่ต่อ
<laughs> โดนหนึ่งก็
นั่น โดนต่อ
<laughs>
บ่อยู่ ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง หลังใหญ่มัน ไอ เอ็นใหญ่มันหลังนิดเดียวมันปล่อยเลย
พอมีน้ำหนักน้อยหนึ่งมันปล่อยได้แล้ว
เออ ต้องสู้เอ็นน้อยเอ็นน้อยเขาละเขาละเขาละเปลี่ยนเอ็นน้อยก่อน
เข้าแล้วเหรอ
เขาละเขาละเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ทุกตัวนะ
ไหลยืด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  มึงเฮ้ยหลุดจ้อย
มันนอนทั้งวันคืนนี้มันจะออกบ้าหมา
เดี๋ยวขู่ไหนแต่คืนอ้ำมาขู่อะ
เมื่อคืนนะ
อืม
อะไรเงียบกิ๊บเลยเหรอ
จะเป็นหลังนี้นะตาย
เอาแค่นี้นะ
ไปเลย ไปเลยไปเลย เอาเลยครับทุกคนเอาเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้วลงปุ๊บกินเลยไหม ไปแค่นี้บอ
ไปเลยแล้วไปแล้วนะวิ่งแล้วนะ
ป่าพาวิ่งก็เปล่า
เฮ้ยโอ้
ตึกตาย
โดนแล้วพันกันพัน โดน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 พันพัน กินกลางอากาศเลยเว้ย
โดนต่อเขาต่ออีกแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เหรอ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วเต็งถ่ายรูปให้หน่อยเอากล้องโทรศัพท์ถ่ายหน่อยเดี๋ยวมันจะโดดเดี๋ยวมันจะโดด เดี๋ยวเร็วถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยของเต็งก็ได้ เร็ว เดี๋ยวมันจะโดดแล้ว
กินไก่
โดดแล้วโดดแล้ว มาแล้วคว้างปุ๊บกินปั๊บเลย
เฮ้ย
แต่กี้มันกินไปรอบนึงแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ย วางสีให้แล้ว
ทำไมโดดอีกโดดอีก โดดอีกมา เดี๋ยวเราไป มันหลากปล่อยไปทีหนึ่งเมื่อกี้นะ เจอคันน้อยนี่ โอ้โหติดปากไว้เดี๋ยว ไม่เป็นไรของเรามียืดหยุ่นดี บึ๊บ ไป เอาละ
หลัง
<laughs> สวยงามครับทุกคน
โอ้ย
ฮะ
โอ้ย
ได้เนาะสัก2 โลได้เนาะ
ตักเมนตัวจะไปที่หนึ่ง
น้ำหนักที่ช่างตอนตาย โอเคอู้ ตายหาที่น้ำ โอเคทำมัน โอเคดูน้ำหนักกันครับทุกคน นะ ตีปุ๊บนะครับเบ็ดลงปุ๊บกินเลย นะตัวนี้ เมื่อกี้สับทีแรกหลุดเนาะ นี่ลงแล้วกินเลยนี่โดนข้างปากครับทุกคน นะตัวนี้ไม่กลืนเนาะ นะครับ ตัวนี้น่าจะมี เกือบ2 โลเนาะดูน้ำหนักกันครับ เอา 1.405 นะครับ1 กิโล 4 ขีดครับทุกคน นะ สวยงามครับ ดูกันต่อครับ
ไปแล้ว
เฮ้ยมา ปลาตอดเลย ไปแล้ว ไปแล้วทุกคนไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้ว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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับทุกคนปลากายไปแล้วนะไปแล้วนะ โดนไหมโด
โดนเก้ว
นอีกหนึ่ง แดงถ่ายรูปไปหน่อยแดงถ่ายรูปไปหน่อย ถ่ายเร็ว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 โอ้โห อุ้ยโอ้โหหลุด โอ้โหหลุด
หลวงแล้วทีเนี้ย
ปึ๊ดเลยฮะ
ขาด
โอ้โหหลุดได้ไงวะแสดงว่าติดนิดเดียว
ตีเข้าปากนี่โอเค
โอ้โห
ไม่เสียที่
ผ่านไปหนึ่งครับทุกคนปลากายเนาะนู่นขึ้นเลยขึ้นเลย เดี๋ยวเราจะเอาปลากลับบ้านก่อนเนาะเดี๋ยว ผมจะอยู่ที่นี่อีกหนึ่งคืนนะครับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเนาะนี่ก็มี ปลานวลจันทร์2 โล 1ปลานิลโลครึ่งหนึ่งนะครับ ปลากายอีก3ตัวนะครับทุกคนเนาะ นี่ตายนะครับทุกคน2ตัวนะครับรวมๆแล้วตัวนี้ก็5นะครับทุกคน แล้วมีก็ของน้องๆอีกคนละ2ตัวนะครับนวลจันทร์คนละ1เนาะปลากาย คนละ1นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อครับทุกคน โอเคครับไปครับ
โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย
เห็นไหม เกิดไหม ลากไปโคตรไกลอ่ะเราก็ไม่รู้กับหมดโลกกันเมื่อกี้
เหรอ
มาอีกหนึ่งครับทุกคน เนาะ นะครับ ปากกายนะนี่ก็เที่ยงคืนแล้วทุกคน เนาะ เห็นไหมเห็นเนาะ
อืม
นะครับมาแล้วนะ เดี๋ยวไปดูน้ำหนักกันกิน2ตัวพร้อมกันครับทุกคน นั่นตัวนี้นะ ลูกปลานะครับผมเกี่ยวลูกปลาไว้นะ เดี๋ยวไปดูอีกตัวนะครับทุกคนตัวนั้นตัวใหญ่มากนะ ตัวนั้นน่าจะมี ไซส์ 4-5 หรือเปล่า นี่น่าจะมี2 3นี่มี2ขึ้นนะมาดูตัวนี้ทุกคน นะ2ตัวติดเลย นะครับ ไปครับทุกคน โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่โน่นน่ะ
นี่ตัวใหญ่มากกินไม่กิน2ตัวติดกันเลยกินพร้อมกันเลย
อืม
ดึงตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บตัวนั้นกลิ้งขึ้นมาเลย โอ้โห โอ้ยโอ้ย บาดมือเว้ย นะ สองตัวคู่ ครับ ลูกปลานะครับทุกคน นี่นะ สวยงามครับทุกคนโอ้โห ตัวนี้มี 5-6 โลแน่นอนเดี๋ยวชั่งกันนะทุกคน
ข้างหน้านะ
โอเคครับสวยงาม ให้กินพร้อมกันเลย <laughs> โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักกันเนาะตัวนี้ปลากายใหญ่เนาะ นี่น่าจะมี น้ำหนักเยอะ น้ำหนักเท่าไหร่เนาะ มันตายนะเดี๋ยวหาที่จับตรงไหนดีวะ ไม่มีที่จับ นี่เนาะ ไม่ได้หา เลยจ้ะ ครับทุกคน โอ้โห5นะครับทุกคน5ถึง5ไหม
ไม่เห็นอะ
5นะครับทุกคน เห็นไหมเห็นไหม
โอเคเห็นละ
5 กิโลพอดีนะครับตัวนี้นะ ครับตัวนี้5 กิโลนะ ปลากายใหญ่ครับทุกคน5 กิโลเนาะ โอเค เนี่ยไปดินกัน ดินแห้งใช่ไหม อีกตัวนะครับทุกคน ตัวนี้มี 1.9 ครับทุกคน นะอยู่ที่ 1.9 ครับทุกคน โอเคครับทุกคนสวยงามครับไปดูกันต่อนะทุกคน ไปครับไปครับ โอเคครับทุกคนเมื่อคืนเนาะเที่ยงคืนครับนี่ สองตัวพร้อมกันเลยนะครับตัวนี้เป็น ปลากายไซส์5นะครับไซส์5กิโลเนาะ ใหญ่เลยนะครับกินลูกปลา นะครับ โอเคครับทุกคนสวัสดีครับส่งงานวันนี้เนาะที่กกดูห้วยแมงนะครับ คลองตอนนะครับหมายลุงเก๋นะครับหมายนี้กับ ครอบครัวตกปลาเหยี่ยมเหม็นบูดลำปลาใหญ่นะครับทุกคนวันนี้ก็โอเคนะครับสำหรับทริปนี้นะ กับ ที่นี่เนาะทุกคน ก็มีผลงานก็เป็นปลานวลจันทร์1ตัวนะครับไซส์2มีปลานิลนะครับแล้วก็มี ปลานวลจันทร์ปลากายของน้องๆอีก หลายตัวนะครับแล้วก็มีปลากายตัวใหญ่ไซส์5โล <coughs> นะครับโอเคครับทุกคนผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับ โอเค สำหรับที่นี้ก็ฝากไว้ที่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปครับ